มีความรักอย่างเงี้ยเหรอเนาะ
ปีนี้ก็ไม่ได้ไปไงปกติจะไป
เออ
คนมีความรักมักจะดูสวยขึ้น นี่เขาพูดมาจริงๆนะเนี่ยพี่ไม่ได้นั่นเลยอะ
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
อะไรที่เรายังเขินเขาอยู่ ความสวย
หลายๆอย่างน้องก็แบบว่าโตขึ้นทุกๆวันอะไรเงี้ยก็สวยมากขึ้นน่ารักอยู่แล้วก็น่ารักขึ้นไปอีกแบบว่าอยากเจอวันแรกๆอะไรเงี้ยยิ่งเดี๋ยวนี้นะแบบว่าโอ้นิสัยน่ารักมาก
ก็สวยขึ้นเยอะมากเลยนะ
สวยเยอะมากโตขึ้นแหละโตขึ้นแหละเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยยิ่งโตขึ้นก็ยิ่งสวยมาก ความรักคืออะไร สำหรับผมนะเรื่องความรักนะมันเป็นเรื่องที่เอาจริงมันเป็นอะไรที่แบบว่า มันต้องแบบว่าคู่กันจริงๆเราต้องมีอะไรเคมีอะไรหลายๆอย่างหรือว่าความคิดความเข้าอกเข้าใจอะไรที่มันแบบ ตรงกันจริงๆถึงจะมาเป็นคู่กันได้
ไม่มีสเปคตายตัวสุดท้ายแล้วมันคืออยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขอยู่ด้วยกันแล้วไปด้วยกันได้เข้าใจกัน support กันดูแลกันหวังดีต่อกันพร้อมที่จะแชร์อะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทันกันคือคุยกันเราต้องสนุกคุยกันรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือพี่รู้สึกว่าสเปคมันเหมือนแบบขนาดเราไปตลาดนัดอย่างเงี้ยเราซื้อผักซื้อปลาเรายังเลือกอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคู่ครองก็ต้องใช้เวลา
ผมคิดว่าคู่กันจริงๆเนี่ยคงเป็นคู่ที่แบบว่าสนับสนุนซึ่งกันและกันแล้วก็แบบว่าส่งเสริมความคิดของการรักกันแบบว่าไม่ว่าจะเป็นรูปแบบหรืออะไรก็ตามที่เขาจะสนับสนุนกันได้อะไรเงี้ยผมคงคิดว่าเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นความรักที่แบบว่าสวยงามมากๆ
เรา เห็นอกเห็นใจกันการ หวังดีต่อกันอยากให้อีกคนนึงมีความสุขประสบความสำเร็จ การรับฟังกันการให้เกียรติซึ่งกันและกัน การดูแลกันการ การหวังดีต่อกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะการยอมรับข้อผิดพลาดของเขาได้การเข้าใจความไม่ perfect ของเขาคนเรามันไม่มีความ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเรารับตรงนั้นเขาได้ไหมเจอแล้วค่ะ ทุกครั้งที่ร่วมงานกับพี่ก้าว ก็เรียกว่าสบายใจทุกครั้งที่ได้ทำงานร่วมกับพี่ก้าวจริงๆเป็นเหมือน มันสบายใจจริงๆอะค่ะหนูไม่รู้จะ อธิบายคำว่าสบายใจตรงนี้ขยายความมันยังไงได้บ้างแต่มันคือ เราไม่ต้องระวังอะไรเท่าไหร่เลยหรือเราไม่ต้องเอ๊ะเขาจะนั่นไหมเขาจะนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่ เป็นตัวของเราได้อย่างเต็มที่อยากทำอะไรก็ทำความรู้สึกที่หนูมีต่อพี่ก้าวคือหนูรู้สึกว่าเขาไว้ใจได้
อืม
หนูเชื่อใจเขาได้ เชื่อใจได้จริงๆแล้วก็ เขา save หนูในหลายๆเรื่องอะค่ะ ไม่ว่าจะ ก่อนทำงาน ระหว่างทำงานแล้วก็หลังทำงาน มันเลยทำให้หนูรู้สึกว่า ทุกครั้งที่ทำงานร่วมกับพี่กาวอะค่ะ สบายใจและปลอดภัยได้เลยโดยที่เราไม่ต้อง จะมีอันนั้นไหมนะจะมีอันนี้ไหมนะหรืออะไรเหมือนเขาดูแลเราในการทำงานด้วยเป็นอย่างดีเลยอะเป็นเป็น partner ที่ ที่น่ารักแล้วก็ดีมากๆค่ะ